วันนี้แม่จะพามาดูนะครับกับ ควายเผือกนะครับ หรือกระบือเผือกนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นตัวชนะเลิศนะครับผม <coughs> นี่ครับเนี่ย เดี๋ยวตัวใหญ่มากเลยนะครับ เนี่ยถ้าเกิดดูนะครับ เทียบกับเจ้าของเขานะครับแล้วกับคนธรรมดานะครับ เนี่ย เห็นไหมครับ เทียบกับพิธีกรแล้วก็แบบนะครับ นี่ นะครับกับเจ้าของตัวเบ้อเริ่มเลยนะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับ เขียนมาด้วยนะครับกับนะครับ มีคำว่ารางวัลชนะเลิศด้วยนะครับ แล้วก็เชื่องด้วยนะ นี่ดูค่ะ เห็นไหมนี่เชื่องด้วยนะ เชื่องมากนะครับ ตัวใหญ่เบ้อเริ่มเลยนะครับผม
ได้นะคะถ่ายรูปได้ค่ะจับได้ค่ะเชิญค่ะ
นะครับเนี่ยเชื่องมากเลย ตอนนี้คนก็มาดูออมุงเยอะนะครับ โอ้โหเป็นเนี่ยเชื่องมากๆเลยนะครับ เนี่ยดูสิเขาก็กินไปนะครับ แล้วก็ปล่อยให้คนลูบไปนะครับ เชื่องเชื่อง อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูข้างหน้าเขานะครับ เนี่ยครับก็เป็นหน้าตานะครับของควายนะครับ ที่ได้รับรางวัลชนะเลิศ ชนะเลิศปีไหนนะครับ ปีนี้เลยใช่ไหมครับ อันนี้นะครับก็คือรางวัลชนะเลิศของปีนี้เลยนะครับผม
ก็ได้เด้อค่ะเด้อมีหอดกล้วยส้มผู้ กล้วยน้ำตาลกล้วยขาวกับมี่
ครับ เนี่ยครับ
กันโลงกับมี่ค่ะเสื้อไปไฟไว้
เห็นไหมโอ้ตัวใหญ่มากนะว่าเทียบกับคนนะครับ เชื่องครับ เชื่อง เนี่ยครับ
กล้วยมากระโลง
เห็นไหมด้านหลังเด็กๆก็จับได้ลูบได้นะครับ เป็นมิตรมากเลยนะครับ ไม่ทำร้ายคน นะครับ
กระโลงค่ะ
ครับ เจ้าของบอกว่า3 ล้านก็ไม่ขายนะครับ รักมากนะครับตัวนี้นะครับ ใครจะมาขอซื้อนะครับ เจ้าของไม่ขายนะครับ
ตุ๊กตาน่ารักน่ากอดมากๆเลยนะคะ
นี่ครับนี่โอ้โหแบบ เชื่องเชื่อง
กอดอุ่นด้วยนะคะ
เนี่ยเชื่องมากๆเลยเนี่ย หน้าตาก็ดีนะครับ เนี่ยดูสิ ตัวใหญ่หน้าตาดีแล้วก็เชื่องด้วยนะครับ เนี่ยครับหน้าตาของ ควายที่ได้รับรางวัลชนะเลิศนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวพี่อันพาไปดูจุดอื่นต่อครับผม